แชมป์เก่าชาวญี่ปุ่นผู้นี้ครับต้องการท้าแชมป์7สีชิงแชมป์โลกคิกบ็อกซิ่งของญี่ปุ่นครับงานนี้มันจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับคุณผู้ชมครับนี่ครับ นี่คือเขาจำเขาได้ไหมครับนี่คือเทพบุตร มวยไทยยิมหรือเทพบุตรชิงโกมวยไทยหรือเทพบุตรเดียเกียรติเพชรครับนี่คือดีกรีแชมป์7สีรุ่น130 ปอนด์ครับเจ้าของฉายางูดินจอมเก่าครับนี่ครับ เทพบุตรเดียเกียรติเพชรหรือเทพบุตรชิงโกมวยไทยยิมครับชื่อในปัจจุบันนะครับ ชาวจังหวัดอุบลราชธานีครับเจอกับท่านของนี่ครับ นักชกชาวญี่ปุ่นนะครับ แชมป์ของรายการนี้เลยครับนั่นก็คือทางด้านของ โชเฮอิอาซาฮาระนะครับทั้งคู่ครับเจอกันในรายการ Kickboxing World Cup in Japan ครับ เมื่อวันที่ 14 ครับเดือนพฤษภาคมครับปี 2023 หรือปี 2566 นะครับ ที่โตเกียวประเทศญี่ปุ่นครับ ในรุ่น 63 กิโลกรัมนะครับกติกา 3 ยกยกละ 3 นาทีครับ เทพบุตรมวยไทยยิมหรือเทพบุตรเดียเกียรติเพชรครับชื่อจริงก็คุณออฟครับคุณออฟพิทยาภูเด่นใสครับ มาจากจังหวัดอุบลราชธานีครับอดีตแชมป์7สีครับมาครับมาเปิดตัวก็แม่ชัดมาเลยชัดซ้ายมาเลยจังหวะนี้กันแม่เตะมาเตะคืนออกเตะอีครับแม่นี่คือช่องพามวยไทยโดยสอแทรกภาษาใต้ครับเอกลักษณ์ช่องนี้ Coach Cheir TV ครับ แต่ทางของโชเฮอีผู้นี้ไม่ธรรมดาแล้วกันครับเป็นแชมป์รายการนี้แหละครับ นะครับอยากจะดวลคิกบ็อกซิ่งนะครับกติกาคิกบ็อกซิ่งครับกับทางด้านของแชมป์7สีของเรานะครับอดีตแชมป์7สีรุ่น130 ปอนด์ครับ และก็เรียกว่าพี่น้องเพื่อนจังหวะนี้มาครับมาวงในครับวงใน ตีเข่าแบบนี้ครับกรรมการก็ต้องแยกครับ อย่างมาว่ากันไหมครับ เคปเดินหาครับทีบซ้ายครับทางด้านของ แม่เทพบุตร ยับยับแข้งซ้ายหัวไปครับหลังผางโอ้ยหนักแน่นครับ นักแรงนักแรงจังหวะนี้มัดขวาครับ แข้งซ้ายคืนครับ โชเฮอีก็ไม่ธรรมดาครับเรียกว่า เราไม่ได้แล้วกันครับเราเดี๋ยวมีล้มยาวทั้งยืนครับ ออกแข้งซ้ายครับทางด้านของเทพบุตร ซ้ายเตะขาครับเทพบุตรจังหวะนี้ เก็บเดินเข้าหาครับยับซ้ายครับโชยนี่กาซ้ายเจอกัดขวาครับแข้งซ้ายครับ ชัดเข้าไปที่ลำตัวบดเดียวชัดเข้ากลางนั่นนะเตะเข้ากลางคือเตะเข้าซี่โครงครับ ภาษาใต้นี้เรียกกลางเป็นซี่โครงครับหมัดซ้ายครับ ทางของเทพบุตรแข้งขวาครับไม่โดนครับแข้งซ้ายฉัดเข้าไปครับที่ลำตัวครับ หนักแน่นได้แรงอกครับได้แรงอก โยนแข้งซ้ายแข้งซ้าย double แข้ง triple แข้งครับโอ้สามทีซ้อนครับแหม double พ่าง triple พ่างเลยครับบอแต่เดียว พังสามทีซ้อนครับทีบซ้ายครับโอ้ระวังครับเกือบขวิดตุงครับทางด้านของโชเฮอิ ขวิดตุงคือล้มคำมาทางด้านหน้านะครับ แคบเดินทางครับโชเฮจังหวะนี้ โยนเข่าซ้ายครับทางด้านของเทพบุตร โชเฮว่าพรือครับโชเฮ มาครับเทพบุตรก็กันท่าไว้ก่อนแล้วครับ มัดซ้ายเข่าซ้ายครับทางด้านของ เทพบุตร ก่อนแบบนี้กรรมการแยกมายังมากันไม่น้องเบ้าเร็ว อองมัดขวาครับโอ้เข้ามาครับซ้ายฮุกซ้ายดักทางด้านของโชเฮ อย่างที่บอกอย่าเล่าเล่าพี่บ่าวเอ้ยเล่าเล่าเดี๋ยวลมยาวถึงยืนแล่นะอย่าเล่าเล่าเดี๋ยวลมยาวถึงยืนครับออกแข้งซ้ายครับ ทางของโชเฮ 1-2มาครับจังหวะนี้ หัวซ้ายไปที่ลำตัวครับ โชเฮครับ ทางด้านของเทพบุตรครับขออภัย โชเฮเดินเข้าหาครับแข้งซ้ายจังหวะนี้ถีบซ้ายหน้าครับ เทพบุตรเรียกว่ายกที่หนึ่งก็ไม่แคบครับไม่แคบไม่แคบ ไม่แคบไม่รีบนะครับค้ำไว้ก่อนครับ เข้าซ้ายดักสวยครับแข้งซ้ายขึ้นมาครับโชฮี1 2 3ครับโชฮี ป้องกันตัวไว้ก่อนครับทางด้านของเทพบุตรครับ แข้งซ้ายครับ ไว้ลายครับไว้ลาย แชมป์7สีนะครับแม้ว่าจะ เป็นกติกาคนละกติกากันนะครับโอ้ถีบดักสวยครับแม่ ทางด้านของโชฮีจะ spinning back kick แต่โดนถีบดักครับหมดยกที่หนึ่งแม่ยกที่หนึ่งแล้ว เทพดักสวยครับหมดแต่เดียว โอ้นี่เสื้อเกียรติทรงฤทธิ์ชิงโกมวยไทยนะครับ ชื่อเต็มของค่ายครับอ้าวแล้วมีริงเกิลด้วยนะครับรายการนี้นะครับ ขอบคุณสำหรับริงเกิลนะครับ รายการนี้ เป็นรายการของฮูสครับนะครับ เป็นรายการของฮูสครับนะครับ นะน้องบ้าน้องมาอย่ามัวแต่ริงเกิลเลย โชคดีเดียนอย่า ล็อกแรกเลยอย่าล็อกแรกอย่าล็อกแรกครับ ล็อกแรกคือเอาแน่นไม่เอานอนไม่ได้นะครับ ทีมงานพี่เลี้ยงของเกียรติทรงฤทธิ์นะครับ พร้อมครับ พร้อมแล้วก็แยกออกมาครับจังหวะนี้ แคบเดินเข้าหาครับ ขวามาครับทางด้านของแข้งซ้ายไปเจอซ้ายคืนครับ แข้งขวาตอนมาครับทางด้านของโชยแข้งซ้ายครับ เทพบุตรมัดซ้ายเข่าซ้ายครับสวยครับแทงแหลมครับแหม ก็เรียกว่าไม่ธรรมดาครับ ชกมวยไทยแล้วมาชกคิกบ็อกซิ่งเราเข้าใจกติกานะครับ แทงไม่จับครับเจอแข้งมาจากโชฮี แทงไม่ต้องจับครับจังหวะนี้ แคบเดินหาครับ1 2 3แข้งซ้ายครับแล้วเจอจับแหม่เหลี่ยมครับเสียเหลี่ยมครับโอ้กลิ้งหลุนๆมันลุกขนุนเลยครับกรรมการก็เตือนนิดหน่อยครับ ว่าอย่าจับแล้วดึงนะครับในของคิกบ็อกซิ่งนะครับมาซ้ายเข่าซ้ายแข้งซ้ายอีกทีครับ แหม่ มาเป็น combo ต่อเนื่องครับทางของ เทพบุตร แข้งซ้ายมาซ้ายโต้คืนครับจังหวะนี้ แคบเดินมาครับ เข้าซ้ายแทงแหลมเพียบครับโอ้โหสวยงาม โชยหาช่องทางในการเข้าทำครับแต่ว่ายังไม่ได้ครับแข้งซ้ายครับ ทางของ เทพบุตรครับจังหวะนี้ แข้งซ้ายเปิดไปก่อนครับเทพบุตร ขวามาครับโชย เทพบุตรปักหลักไว้แข้งซ้ายครับเทพบุตร เข้ามาจะโยนเข่าแม่แต่ว่าโชยถอยเสียก่อนครับถอยเสียก่อนหมดแต่เนี่ยแลนเลยครับ เดินเข้ามาครับเข้ามาแค่เลยพี่เบ้าหมัดมาหมัดซ้ายครับทางของ โชย เก็บเดินหาครับจังหวะนี้แข้งซ้ายครับผางเข้าไป ที่ลำตัวครับ แข้งซ้ายสาดไปครับทางของเทพบุตรแข้งซ้ายเทพบุตรขวาไม่โดนครับโชเฮ หมัดขวาลำตัวครับ โยนเข่าซ้ายครับ ทางของเทพบุตร ซ้ายเตะขามาครับ โชยแข้งซ้ายเทพบุตรของจังหวะนี้ แคบเดินหาครับหัวซ้ายไปครับ โอ้1-2ครับทางของโชเฮ เรียกว่าหนักหนัก ดักได้ดีครับขวานี่ไม่โดนครับทางของโชเฮแข้งขวาโชเฮครับจับขามาแข้งขวาหวดไปครับ ทางนั้นของเทพบุตร แคบเดินเข้ามาครับหมัดซ้ายครับ แข้งขวาไม่โดนดีเท่าไหร่ครับ เดินเข้าหาก็แข้งซ้ายไม่ถึงครับไกลไปหน่อยครับที่มาครับ จังหวะนี้ ยับซ้ายไม่ถึงครับทางของโชเฮ ซ้ายไม่โดนครับ หัวซ้ายคืนไปครับ ทางของเทพบุตร เก็บเดินหาครับปัดหมัดปัดหมัดทิ้งไปก่อนแล้วครับทีบขวาครับ เดินเข้าหาโชเฮ1-2ครับโชเฮไม่โดนเท่าไหร่ครับ หมัดติดกานะครับทางของโชเฮครับ เดินเข้าหาครับแข้งซ้ายครับหัวดักไว้ก่อนครับ แล้วก็มัดยกเซแล้วนะ หมดยกเซแล้วครับจังหวะนี้ครับ ก็ดูทางด้านของช่วยเหมือนจะ ออกหมัดแบบลนลานลกๆไปหน่อยนะครับ ก็เลยไม่ค่อยเข้าเป้าเสียเท่าไหร่ครับ แล้วก็นี่ครับสาวถือป้ายครับสาวถือป้าย เหมือนเขาใจดูแค่นั้น นะครับ ลองพัฒนาไม่มีแล้วก็ข้ามได้ก็ข้ามเลยครับ เหมือนจะให้เห็นแค่แวบๆเท่านั้นนะครับโอ้ เอาละครับมาดูว่ายกที่3ครับจะเป็นเช่นไรครับยกที่3จะเป็นเหมือนปือเดอร์มาแรงกันต่อจังหวะนี้แข้งซ้ายไม่ถึงครับทางด้านของ แม่เทพบุตร เดียเกตเพชร เข้าไปโยนเข่าซ้ายครับโอ้โหดังผังแล้วเจอเตะมาครับ1 2 3ครับโอ้ ระวังใหญ่โทษกระจับเลยพี่บ้าโอ้เตะกระจับ อย่าเตะไข่เลยอย่าเตะไข่มันไข่ไม่จองกันจังหวะนั้นนะฮะอย่าเตะไข่เดี๋ยวไข่จ้องไม่ขึ้นนะครับแข้งซ้ายครับจังหวะนี้ แคปเดินหาครับ แข้งซ้ายสาดไปครับ ท่านของเทพบุตรออกหมัดซ้ายไม่โดนครับจังหวะนี้ แคปเดินหาค้ำไว้ก่อนก็ขวามาซ้ายคืนครับ แคปเดินหาครับประชิดติดมาแต่ว่า ป้องกันไว้ได้เย็บซ้ายครับ ท่านของเทพบุตร ถีบซ้ายมาครับโชเฮ เข้าไปโยนแข้งซ้าย double แข้งครับเจอเตะขวามาไม่โดนครับ กรรมการบอกแยกก้อนมาแยกก้อนจังหวะนี้นะแยกมาว่ากันไหมครับ1 2 3ครับแข้งซ้ายหวดไปครับทางของโชฮี แข้งซ้ายครับทางของเทพบุตรครับ โชฮีนี่โดนเยอะนะครับเทพบุตรนี่หมัดเข้าเป้าอาวุธเข้าเป้ามากกว่าครับ แคบเดินห้าผมจังหวะนี้ เดินเข้ามาครับแค่ครับเดินมาแค่ แข้งซ้ายครับเปิดไปก่อนครับ ลบออกมาครับ1 2ครับทางของโชฮี มาซ้ายครับ เทพบุตร จังหวะนี้กดเอาไว้ก่อนครับ แยกมาครับแยกมาว่ากันใหม่ครับ ยับเดินเข้ามายับมาเร็วแข้งซ้ายมาเจอขวาคืนครับ ว่าพลือน้องบ่าวว่าพลือ คือทางของเรานี่เน้นออกให้เข้าเป้านะครับอย่าลืมว่านี่กติกาคิกบ็อกซิ่งนะครับ เน้นอาวุธเข้าเป้าเป็นหลักนะครับ โชยแม่ขยันออกก็จริงแต่ว่าอาวุธไม่ค่อยเข้าเป้าครับติดการ์ดบ้างคร่อมบ้างนะครับแข้งขวามาครับ โชย ยับขู่ไว้ก่อนครับยับขู่ครับ แข้งซ้ายสาดไปครับเจอขวาขึ้นมาครับ จังหวะนี้ เดินเข้ามาครับแข้งซ้ายครับ หมัด1-2มาครับแข้งซ้าย double แข้งครับ เข้าทั้งสองนะครับ แต่ว่าโชเฮนี่หมัดแหม่ยังไม่ค่อยโดนเท่าไหร่ครับโชเฮ เนี่ยอย่าร้องอย่าพลักอย่าพลักเลยนะออกมาครับผมจังหวะนี้ เข้าไปครับ นแม่โดนกอดไว้นะครับ กอดกินเวลาเสียแล้วครับ แข้งซ้ายครับหวดไปครับทีเผลอครับเข้าเป้าครับ เข้ามาครับกอดไว้แบบนี้กอดรอกรรมการแยกครับ อันนี้คิกบ็อกซิ่งนะฮะ แคบเดินมาครับ อ๋อแข้งไม่โดนเท่าไหร่กระโดดแหมกับหลังถีบเลยนะท่านของโชฮิ หมัดขวาซ้ายสาวไม่โดนเลยครับโชฮิครับเจอเทลงไปครับ แล้วก็หมด ระวังครับระวังหัวกระแทกกันนะครับ อ๋อหัวไปกระแทกจมูกจังหวะที่ล้มเมื่อแต่กี้นะครับพันพื้นมั้งหนองบ้าพันพื้นมั้ง แต่ว่ามันยังไงครับ หัวเป็นไงครับ จังหวะที่พาล้มไปเมื่อสักครู่ครับ แล้วหัวเรานี่ไปกระแทกโดนนะครับ แต่ว่าไม่ได้ใช้ตั้งใจใช้หัวโขงนะครับ หนึ่งโอเคได้ยุพี่บอกว่ายังโซ่ได้ให้หมอเช็คหน่อยครับ จังหวะนี้ มันเป็นอุบัติเหตุนะครับ อ๋อหัวไปโขก เข้าที่เบ้าตาด้วยนะครับ แต่ว่ามันเป็นช่วงของที่หมดยกพอดีด้วยครับ นะครับนั่นท่าน ปิ่นสินชัยนะฮะ ใช่หรือเปล่าครับไม่มั่นใจครับก็มาชูคะแนนนะครับ เพราะว่ามันหมดยกพอดีนะฮะหมดยกพอดีนะครับ และผู้ที่จะได้เป็น ถ้วยแชมป์โลกคิกบ็อกซิ่งของญี่ปุ่นนะครับ มีคาราบาวเป็นผู้สนับสนุนด้วยนะฮะ แน่นอนครับคะแนนไปทางด้านของ เทพบุตรครับ และเป็นเทพบุตรเดียเกตเพชรหรือปัจจุบันคือเทพบุตร ชิงโกมวยไทยยิมครับชนะคะแนนอย่างเป็นเอกฉันท์ทั้ง3เสียงครับ ตามกฎคิกบ็อกซิ่งนะครับ เอาละครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับช่อง Coach Cheir TV ครับ นี่คือช่องพากย์มวยไทยที่สองแทรกภาษาใต้ครับเอกลักษณ์ช่องนี้ Coach Cheir TV นะครับ ในช่องทาง Facebook กด Follow กดติดตามครับช่องทาง YouTube กด Subscribe ครับ Subscribe ใส่ต้มยำร้อยแรงอย่างแน่นอนครับ แล้วก็นี่ถ้วยรางวัลนะครับ แล้วก็เอาเข็มขัดแชมป์ ของ มาด้วยนะครับ อ๋อเนี่ยเป็นเหรียญรางวัลนะครับ ถ้วยแชมป์คิกบ็อกซิ่งโลกของญี่ปุ่นครับโอ้โห แล้วก็ถ่ายคู่กับสาวๆถือป้ายครับ จังหวะนี้ แสดงความยินดีกับท่านของด้วยนะครับยังจำเขาได้กันอยู่ไหมฮะนี่เทพบุตรนะครับ โอเคครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับ เจอกันใหม่คลิปต่อไปครับผมคุณผู้ชมครับเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับ โอเคครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ